ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและกลับมาพบกับการอัปเดตข้อมูลข่าวสารรถมอเตอร์ไซค์ใหม่ๆ โดยพวกเราทีมงาน MotoRival กันอีกครั้งนะครับ ในส่วนของวันนี้ผมจอห์น MotoRival จะขอพาเพื่อนๆกลับมาอัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์ของทาง Ducati กันอีกครั้ง โดยหลังจากที่ก่อนหน้านี้ครับ เราได้มีการนำเสนอบทสัมภาษณ์ระหว่างทีมงาน MotoRival กับคุณดอมเหตระกูล กรรมการผู้จัดการของบริษัทโมโตเรอิตาลิโนซึ่งเป็นบริษัทตัวแทนจำหน่ายของทาง Ducati ไทยแลนด์ในปัจจุบันไปแล้ว ในวันนี้ครับผมก็จะขอพาเพื่อนๆมาแตกประเด็นเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์ที่พวกเขาเตรียมจะเปิดตัวในเร็วนี้กันสักหน่อย เพราะนอกจากตัวรถ All New Ducati Monster รุ่นปี 2021 ที่ได้รับการยืนยันแน่นอนแล้วว่ามันจะต้องถูกเปิดตัวภายในอีกไม่เกิน 1-2 เดือนนับจากนี้ ทางคุณดอมเหตระกูลก็ได้มีการพูดอีกนะครับว่าพวกเขาก็ยังมีแผนที่จะเปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์อีก 1 โมเดลในเร็วนี้ด้วยเช่นกัน โดยมันจะเป็นโมเดล Limited Edition ซึ่งแม้ทางคุณดอมจะไม่ได้มีการระบุว่ามันคือรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใด แต่ถ้าหากเราลองไล่ดูรถมอเตอร์ไซค์โมเดลต่างๆ ที่ทาง Ducati Global ได้มีการเปิดตัวในช่วงขวบปีที่ผ่านมา เราก็จะพบว่าอันที่จริงมันมีแค่โมเดลเดียวเท่านั้นที่เป็นโมเดล Limited Edition นั่นก็คือ Ducati Diavel 1260 Lamborghini ที่เพื่อนๆกำลังได้เห็นกันอยู่ในขณะนี้ ซึ่งอันที่จริงตัวรถรุ่นนี้เนี่ยได้ถูกเปิดตัวเป็นครั้งแรกในโลกตั้งแต่เมื่อปี 2020 ช่วงปลายเดือนพฤศจิกายน โดยความพิเศษของมันก็จะเริ่มจากการที่ตัวรถรุ่นนี้ใช้พื้นฐานเดียวกันกับ Diavel 1260S แต่จะถูกแต่งหน้าทาปากใหม่เพื่อให้มันมีความคล้ายคลึงกับตัวรถ Lamborghini Sian FKP 37 ซึ่งเป็นซุปเปอร์คาร์ขุมกำลังไฮบริดคันแรกของค่ายกระทิงดุ ดังนั้นสิ่งที่เราจะเห็นได้ชัดเจนที่สุดบนตัวรถ Diavel 1260 รุ่น Limited คันนี้ จึงอยู่ที่การใช้ชุดสี body part แบบโทนสีเหลืองแกมเขียวมะกอก ชุดเฟรมก็ทำสีใหม่เป็นสีทองด้าน คาลิเปอร์เบรกคู่หน้าก็ทำสีแดงสด ชุดล้ออลลอยฟอร์สก็ถูกทำลายขึ้นรูปให้เหมือนกับตัวรถ Lamborghini Sian FKP 37 ท่อไอเสียเองก็ถูกปรับดีไซน์ใหม่ให้เหมือนกับตัวรถซุปเปอร์คาร์คันต้นแบบ แม้แต่ชุดหน้าจอมาตรวัดแบบ TFT ของมันเองก็ยังมีการปรับหน้าจอ interface ต้อนรับให้เป็นแบบมีโลโก้คู่กันระหว่างทาง Ducati กับ Lamborghini อีกด้วย ก่อนที่จะเสริมด้วยการเปลี่ยนชิ้นส่วนพลาสติกแทบทั้งหมดให้เป็นชิ้นส่วนคาร์บอน เพื่อการไล่น้ำหนักที่เบาลงแต่ก็ได้ความดุดันเพิ่มมากขึ้น นอกนั้นในเรื่องสเปคทางเทคนิคต่างๆของตัว Ducati Diavel 1260 Lamborghini คันนี้ก็จะเหมือนกับตัว Ducati Diavel 1260S ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ Ducati Testastretta DVT พร้อมระบบวาล์วแปรผันที่ถูกปรับจูนให้ผ่านมาตรฐานไอเสียระดับ Euro 5 แล้วเรียบร้อย พร้อมให้กำลังสูงสุด 162 PS ที่ 9,500 รอบต่อนาที กับแรงบิดสูงสุดอีก 128 นิวตันเมตรที่ 7,500 รอบต่อนาที ระบบการสะเทือนหน้าหลังเป็นของ Öhlins ระบบอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ก็ยังคงจัดเต็มทั้ง Cornering ABS Evo Ducati Traction Control Evo Ducati Wheelie Control Evo Ducati Power Launch Evo Cruise Control แล้วก็อื่นๆ อีกมากมาย ซึ่งอันที่จริงตัวรถ Ducati Diavel 1260S รุ่นนี้ ทางพี่พล MotoRival ของเราก็เคยได้รับเกียรติจากทาง Ducati บริษัทแม่ ให้บินไปทดสอบและรีวิวมันถึงประเทศบ้านเกิดนั่นก็คืออิตาลีมาแล้ว ซึ่งเพื่อนๆสามารถย้อนดูกันได้ด้วยการคลิกที่ปุ่มตัว i ตรงนี้อีกครั้งเช่นกัน ส่วนกำหนดการเปิดตัว Ducati Diavel 1260 Lamborghini ณขณะนี้ทาง Ducati Thailand ยังไม่มีการกำหนดหรือว่าระบุวันเปิดตัวอย่างเป็นทางการของมันออกมา ไม่เพียงเท่านั้นด้วยความที่รถรุ่นนี้ถูกเปิดตัวเป็นครั้งแรกในโลกมาตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้ว จึงทำให้เราสงสัยอยู่ไม่น้อยนะครับว่ากับโควต้าการผลิตที่มีแค่เพียง 630 คันเท่านั้นบนโลก ทาง Ducati Thailand จะได้โควต้าการนำมันเข้ามาวางจำหน่ายในบ้านเราอีกกี่คันกันแน่ แต่ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนสนใจยังไงก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน YouTube Channel MotoRival รวมถึงไปกด Following แล้วก็กด See First Fan Page Facebook MotoRival ให้กับพวกเราด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการอัปเดตข้อมูลข่าวสารในครั้งต่อๆไป ส่วนในวันนี้ผมจอห์น MotoRival ขอตัวลาเพื่อนๆกันไปก่อน แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ